เฮีย เฮียอะไรเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
มันเดี๋ยวชุดมันยาวเกินไปพี่
อีหนูลงไปข้างล่างก่อนลูกรับแขกตอนต้องรอลิเกเลิก
ไม่ใช่
มึงใช่ไหมที่งานที่แล้วมายืนหลังโรงลิเกพี่เที่ยวไหมพี่เที่ยวไหมใช่มึงป่ะ
ไม่ใช่หนู
แล้วใครอ่ะ ชุดอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวชุดกำลังอินเทรนไง
ยังไงวะ
พี่ต้องพาหนูไปนั่งเรือนะ และเวลาหนูแบบปวดเยี่ยวหนูจะได้
ชุดเนี้ยเหรอ
ใช่
สภาพมึงนี่ต้องนั่งเรือหางยาวไหม น่าจะโต้ลมว่าหน้ายาวๆอย่างมึงเนี่ย
พี่อ่ะอำน้องตลอดเลยอ่ะ
ไข่ปิ้นขออีกสักรอบครับพี่ชาย พี่มาพบนงเยา เกี่ยวข้าวอยู่กลางนา พี่มาถามแก้วตา น้องจ๋า เจ้าชื่ออะไรเกี่ยวข้าวด้วยคน หน้ามนลังเกียจไหม พี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจ ไว้ จับจอง พี่ก็อีเหี้ย ร้องอะไรอ่ะ มึงไม่ร้องเนื้อด้วยแล้ว อะไร
ไม่ได้
คีย์ไม่ได้
ไม่ได้เนื้อ
แน่ ก็เอาที่มันได้สิจ๊ะ ร้องที่มันได้สิ
พี่
ถนัดแบบไหน
ลองชมไง
อ๋อชอบร้องชม
พี่ต้องชมหนู
ชม
ใช่
เอาหนูชมพี่หรือพี่ชมหนูผัดกันชมดีกว่า
ผัดกันชม
หนูชมพี่ก่อน
รอ
แล้วพี่ชมหนู
จ้ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้
โอเคนะ
รอ
แต่ว่าถ้าเกิดพี่ชมหนูปั๊บพี่ก็ชมหนูมั่งหนูชมพี่บ้างผัดกันชมชมกันไปชมกันมาเพื่อเราจะมีความรักดีๆต่อกัน
จ้ะ จ้ะ ได้
ได้จ้ะ
รอ
แต่นี่ถ้าเราร้องว่าหนูต้องขึ้นก่อนไหมล่ะ
หนูต้องขึ้นก่อน
แล้วพี่คือต่อหนูหนูก็คือร้องก่อนพี่ร้องทีหลังถ้าแบบนี้คือได้เลยโอเค
ใช่ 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 รอนี่วันนี้มึงชอบพูดไง
ถ้าพี่ร้องก่อนได้ไหมล่ะ อะไรอ่ะ
วันนี้มึงชอบพูดไง
พูดไปเผื่อแม่เดิมบางจะชอบใจพี่ พี่กำลังพูดให้กำลังใจแม่เดิมบาง
เขาชอบ
จริงหรือเปล่า
ก็งานที่แล้วคนไม่เยอะเท่านี้ไง
ใช่โอเคขึ้นมาให้พี่
รอ แล้วพี่เรียกใครพี่คุยใครพี่คุยกับหนูปะ
อะไร กูจะไม่ซื้อจ้ะ กูจะไม่ซื้อ
รอ รอ รอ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 ไม่เคยรอใคร รอ รอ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 ไม่เคยรอใคร
ดีมาก
โคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อ
โอ้ยเขาปลื้มใจ
โคตรหล่อเลยแหมเหี้ยโคตรหล่อแม่งไอ้สัตว์โคตรหล่อเลยแม่งหล่อชิบหายเลยโอ้โหหล่ออะไรขนาดนี้วะโอ้โหตายแล้วหล่อจริงๆเลย
เฮ้ย ตรงตรงเลยตรงตรงเอา ตายที่อีเหี้ยธรณีสูบ ปากไม่ดีนี่มึงอะ
ขอบคุณป้าปางนะคะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ จากบ้านเพชรมณี ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ อะไรอะพี่ตกใจหมดเลยธรณีเกือบสูบหนู
เมื่อกี้มึงด่ากูอ่ะ
ฉันไม่ได้ด่า
มึงด่าบอกเขาพ่อคนแม่อะไรอ่ะ
ก็ชมทั้งตระกูลไงพี่
เด็กมากันเยอะเวลาจะพูดตอนชมพี่เอางี้ดีกว่า
เอาไง
ลิปซิงค์ได้ไหมแบบดูดเสียงอ่ะ
ดูดเสียงเหมือนดูดกระเจียวไหม
คล้ายๆอะไร ไม่ใช่สิดูดเสียงคือหมายถึงว่าถึงท่อนนี้หนูก็เอาไม้ออก อย่างที่พูดไป
อ๋อ
ได้ไหมล่ะ
ได้
จัดให้พี่หน่อยไข่ปิ้นขึ้นมาหน่อย แจ๋วเลย
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
น่ารักจัง หน้าไม่มีหนังให้ดึงเลยนะ เดี๋ยว แม่เขาบอกเอาเสียงออกปุ๊บรู้สึกรูปปากจะเพี้ยนไป
ทำไมอะพี่
เอ๊ะไอตอนที่ชมพี่ทีแรกอะ
ใช่
เอาแบบไม่มีเสียงได้ทำไง
ไม่มีเสียง
อันแรกก่อนอันแรกก่อน เอาแบบใส่ไมค์
โอ้โหวันนี้นะคน
ไม่มีเมื่อกี้ปากไม่มีโอ้โหย
มี
ไม่มี โอ้โหย ไม่มีโอ้โหย
โอ้โหวันนี้มาวัดเดิมบางนะจ๊ะคนเยอะจริงๆใช่ไหม
มิแม่มึงอะเด็ ไม่มีสักคำเลยอีเวน
อะไรอ่ะ
อันที่สองเลยมึงด่ากู
ไม่ได้ด่าชม
ชมอ่ะเอาไปเลยเอาไปจะมาไม่เอาไปที่มาอันนี้ นะ แน่มึงพูดอย่างนี้ได้ไง กูเนี่ย ตั้งแต่อายุ14แล้ว
อะไร
ตอนเนี้ยที่มึงพูดเมื่อกี้
ว่าฉันชม
มึงด่ากู
ไม่ได้ด่า
กูชมมึงมั่งมึงยืนตรงนี้เลย
อ่ะ มา
ปิ้นไข่มา
ไข่เป็น
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
ไอ้เหี้ย โอ๊ยไอ้เวรไอ้ มึงด่ากูซะกูเดินไม่เป็นแล้วเนี่ย มึงด่ากู
กูด่ามึงตรงไหน
มึงด่ากูไม่ออกเสียง
อ่ะแม่เขาก็ยิ้มไงกูชมมึง
อ้าวไม่ออกเสียง
เอาอันไหนก่อน
เอาอันแรก น่ะ ออกเสียง
แหม
แหมไม่มี
เหี้ยโอ้โหมึงยังมีเลย กูจะแหมมันไม่ได้ไง
อะไร
แหม คนเนี่ยนะ
โอ้ยเวนแล้วคำสอง น่ะโอ้โหกูเพิ่ง99
อะไรอ่ะ
มึงด่ากู
พี่ล้อเล่น
พี่จ๋า
พี่รักเธอหรอก
อีกกี่วัน
พี่ขอ จูบเธอสักทีก่อนไปได้ไหมจ๊ะ
พี่จะจูบหนูเหรอ
ถ้าไม่เป็นการพี่รังเกียจเธอ
โอ๊ยพี่ต้องไม่รังเกียจหนูสิ
ใช่เป็นการพี่ไม่รังเกียจพี่
ยินดี
ให้พี่จูบสักทีได้ไหมจ๊ะ
ได้
ได้นะจ๊ะ
จ้ะ
ไข่ปิ้นโรมอนงามๆเลย อีเหี้ยนี่ต้องกระโดดถีบ มึงไม่เอาทันทีแล้วไม่ดูอย่างรุ้งจรัสศิษย์คุณปอเขาเล่นบ้างนะฮะ มือมาก็จะได้หอมเลยมายืนตรงนี้ ลีลาท่าเยอะมึงเนี่ยเหี้ยนี่เล่นรอรางวัลทั้งมั้งเนี่ย เป็นของพี่เถอะ เธอต้องเป็นของพี่นะ พี่ขอ พี่ขอ พี่ขอสักทีเถอะ ให้พี่เธอนะเธอ เธอต้องให้พี่
ไอ้เหี้ย
พี่ขอสักที
เปิดตัวเองไม่ได้ไอ้เหี้ยเปิดกูไอ้เหี้ย ชิบหายด่ากูหน้าดูมั้ง
ที่รักจ๋า
ไอ้จังไร
เธอว่างไหม
ว่าง
ฉันเห็นตูดเธอที่อยากกินมะพร้าวเผา ไปซื้อฉันกิน2 ลูก
พี่อะ โอ้ยว้ายตายแล้ว ไม่สวยเลย
ไปกับพี่ เดี๋ยวเราไปต่อกันนี่ละไม่ต้องดึงขึ้น โอ้ยชิบหายมาเป็นลูกเลย ไปจ้ะที่รักจ๋าไปกับพี่นะ
ถึงแม้จะทรหดขนาดไหนแต่สองก็รักกัน
ลง